จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 1-15 สิงหาคม 2565 ชมผีเสื้อประดิษฐ์ 90,290 ตัว ในทุ่งดอกไม้ป่านามพระราชทาน จากความร่วมแรงร่วมใจของชาวอุบลราชธานี ภายในบริเวณทุ่งศรีเมือง ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 2 สิงหาคม 2565 พร้อมชมการแสดงจากกลุ่มอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป
จอมเมืองบ้าน